ถ้ำสุกรขาตา บนเขาคิชฌกูฏมหานครราชคฤห์ เป็นสถานที่สำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตร พระสารีบุตรนั้นเป็น ผู้ที่เกิดอยู่ที่ นาลันทา แต่ว่าท่านก็หรือว่าเป็น ในสมัยก่อนท่านเป็นฤาษีนามนามว่านารัฐะ ได้ทำบุญทำกุศลไว้ แล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ ขอให้เป็นผู้มี เลิศด้วยปัญญา แล้วก็เป็นผู้มี เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพุทธเจ้า ดังนั้นท่านเมื่อท่านเกิดมาก็ได้มาบวช แล้วก็ จนวันที่สิบห้า หรือว่าหลังจากบวชมาแล้วสิบห้าวันท่านก็มาสถานที่ถ้ำสุกรขาตานี้ หลานของท่าน ที่เป็น ออกติดตามหาคุณลุงว่าคุณลุงนั้นไปบวชในอาจารย์สำนักของอาจารย์ชันชัยก่อน แล้วก็ค่อยมาบวชในสำนักของพุทธเจ้า ก็เลยมาเห็น คุณลุงที่นั่งคอยอุปัฏฐากพุทธเจ้าอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตา จึง พูดว่าสิ่งที่คุณลุงทำนั้นข้าพเจ้าไม่พอใจ องค์จึงได้แสดง ธรรมะชื่อว่าเวทนาปริคหสูตร ก็พูดถึงเรื่องของสุขเวทนา แล้วก็ทุกขเวทนา แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ เมื่อพระสารีบุตรนั้นท่าน เป็นผู้ที่ฟังอยู่ก็จึงได้ พิจารณาตามธรรมะ ก็จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ณสถานที่ตรงนี้ ส่วนหลานชายท่านก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันนะครับ ดังนั้น ท่านจึงเป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้ได้ เป็นอัครสาวกที่มีความสามารถ เป็นผู้ที่ คอยดูแลดูช่วยเหลือพระพุทธเจ้าในด้าน การเผยแผ่พุทธศาสนา การที่ดูแลพระเจ้าประสงค์ นั้นพระสารีบุตรยังจึงเป็นสาวกที่ ได้ความยกย่องว่ามีความกตัญญู สารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่ สารีบุตรสุดยอดพี่ที่ดีของน้องๆ สารีบุตรสุดยอดเพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะ สารีบุตรสุดยอดพระธรรมเสนาบดี ดังนั้นพระสารีบุตรนี้จึงเป็นภิกษุหรือว่าเป็นอัครสาวกตัวอย่างที่ดี ให้เราได้ศึกษาบูชาสักการะ ให้เราได้ ปฏิบัติ ตาม ในสิ่งที่ท่านได้ สั่งสอนเราหรือว่าให้ เป็นตัวอย่างในทางที่ดีมีความกตัญญู กตเวทิตาธรรม อันนี้เป็นลูกที่ดีเป็นอัครสาวกที่ดีของพุทธเจ้า